มาปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะคร
โอั
บ วันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ
้ยรุ่นนี้เลย
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองนะครับ นี่
ไป
มันก็มีปลาเยอะแยะอีกแล้วนะฮะ อ้าวเสร็จแล้วปล่อยเสร็จเรียบร้อย
ไป
ต่อมาก็ให้อาหารปลากันนะครับ
เมื่อไหร่หายไป
มี มีผัก
นะ
ผักกับ
หลังจองลอตเตอรี่มา
ผักกับอาหารเม็ดนะฮะ
ท่านน้ำกันแล้วมันจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งน้ำกัน
วันนี้อากาศหนาว หนาวนิดหน่อยนะ ฝนปล่อยๆนะครับ ที่ขอนแก่น
อุ้ย
เออ
ลืมดูลืมดู
ถ้าเผื่อเห็น
ลืมดูลืมดู
ปลามากิน อุ๊ย อะไรมัน มันไปกินอะไรแล้วเนี่ย ดูนะ ซูมได้ไหมเนี่ย นี่ดู ปลามันกินอะไรไม่รู้เต็มเลย อืม เดี๋ยวให้มันมาทางนี้ละ เดี๋ยวมันจะว่ายมาทางนี้แล้ว นี่ มันจะว่ายมากินทางนี้แล้วนะ โอ้โห อุ๊ย ทางโน้นปลาเต็มเลย ดูดิ เนี่ย มันทำอะไรของมันไม่รู้นะ มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ มันอ้าปากรออะไรกันอยู่ เออ ทางนี้ดีกว่า นี่ เอ้า ลุงยาวไปอยู่ทางโน้นนะ โอ้ เต็มสระเลย มีปลาเต็มสระเลยนะครับ นี่พี่นาย โอ้ ขยะ
เต่า
มีเต่า อุ้ย โอ้ย ทำไมมันคึกงี้ อุ้ย มันว่ายไปทางนู้น อุ้ย ทำไมมันว่ายมาทางนี้อ่ะ
โอ้ยวิ่งแข่งกันเลย
อุ้ย มันทำอะไรอ่ะ อุ้ย ดูมันว่าย มันว่ายมาแบบ มันว่ายมาทำไมอะไรเงี้ย
ฮะ
มันว่ายมากินข้าวเหรอ กินอาหารเหรอ
เออ
ดูมัน ทางนั้นก็เต็มเลย ดูมัน
ไม่กินไง
อุ้ย อะไรของมันเนี่ย
เข้าแถว
เออ มันมาแบบ
เอ อว่ะเออว่ะ
อะไรของมันวะเนี่ย ดูมันว่ายมันว่ายแข่งกัน
ดูดูมันว่า
มันเป็นกิจกรรมอะไรของมันเนี่ย
มันเป็นกิจกรรมอะไร
มันว่ายไปทางซ้ายทุกตัวเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
เออ
อะไรเนี่ย เนื่องในวันอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมอยู่ดีๆปลามันดีดจังเลย เอาเอาเอาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ปึ๊บ